สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ฝนแรงแดดเปรี้ยงเลยค่ะวันนี้ ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆมา ดูบอนที่ น่าปลูกแล้วก็ น่าสะสม ที่หาปลูกได้ง่ายด้วยนะคะแล้วก็เป็นมงคลสำหรับผู้ปลูกกันนะคะ มาดูกันว่าเป็นตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าตัวไหนบ้างนะคะ ที่ เป็นมงคล แก่ผู้ปลูกอาศัยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นต้นไหนเพื่อนๆลองมองสิคะว่าเป็นต้นไหนบ้าง ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะหลักๆคือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือฮกหลงฮกหลงก็ จะมีความหมายแล้วก็ดีมาก สำหรับผู้ปลูกและ เข้าพาเข้ามาอยู่ในบ้านจะเป็นสิริมงคลมากคำว่าฮกหลงนะคะเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะคะ เนี่ยค่ะฮกหลงตัวนี้คือสมควรที่จะมี มากที่สุดค่ะตัวนี้นะคะ แล้วถัดไป ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวอิเหนานะคะอิเหนาคือเป็นบอนพื้นบ้านที่หาได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ราคา ก็ พอที่จะสะสมได้นะคะราคาก็ไม่ไม่แรงมากนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวบ้านที่เราทุนน้อยๆนะคะ ถึงจะราคาไม่สูงแต่เราก็มานำมาปลูกแล้วรู้สึกดีมากนะคะเป็นบอนโบราณด้วยนะคะคืออิเหนา เนี่ยค่ะ นี่ค่ะอิเหนาตัวนี้นะคะเพื่อนๆ คือมาปลูกแล้วก็เป็นบอนโบราณเราปลูกแล้วรู้สึกดีมากค่ะก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะคะต้นนี้ก็คือ กวักโพเงินนะคะเพื่อนๆกวักโพเงินก็คือชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ ก็เลย แม่อยากแนะนำว่า บอนตัวนี้ ที่ น่าจะปลูกที่สุดก็คือกวักโพเงินนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีก็รีบหามาปลูกนะคะเพราะว่าจะทำให้เสริม เสริมเสริมเขาเรียกเสริมดวงเสริม บารมีดีนะคะเราปลูกแล้วทำมากินคล่องนะคะกวักโพเงินนะคะ มาก็จะเป็นโคศุภราชก้านดำนะคะ เขาเรียกโคศุภราชก้านดำนะคะก็เป็นบอนโบราณที่ หาง่ายแล้วก็สะสมได้ง่ายๆแล้วก็สวยนะคะเพื่อนๆ ก็ลองหามาสะสมกันนะคะตัวนี้ก็จะหาให้ ถึงราคาไม่แพงแต่เราพามาปลูกที่บ้านแล้วสวย สวยดูดีนะคะทุกคนลองหามานะคะ ใครไม่มีก็หาดูนะคะเอามาปลูกไว้ที่บ้านเป็นสิริมงคลนะคะ แต่บางคนเขาเรียกพลายชมพูนะคะ แต่ว่า แถวภาคอื่นก็เรียก โคศุภราชก้านดำนะคะ ก็ก็ความหมายก็เหมือนกับว่า พลายชมพูคือเป็นช้างอะไรที่ มีความหมายดีๆอะค่ะ ก็เลย นำมาบอกเพื่อนๆกันนะคะเป็นเป็นบอนที่เป็นมงคลสำหรับคนปลูกนะคะแล้วก็เจ้าของบ้านนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว ตัวนี้ก็เป็นโคศุภราชก้านดำเมื่อกี้นะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น พระแม่กวนอิมนะคะบอนสีกวนอิมสีขาวนะคะบอนสีกวนอิม เนี่ยค่ะทุกคนควรมีติดบ้านไว้นะคะบอนสีตัวนี้เป็นสิริมงคลนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีก็หามาปลูกไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิริมงคลนะคะตัวนี้นะคะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นบอนสีกวนอิมนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถหามาแล้วก็มาปลูกไว้ที่บ้านจะดีมากๆนะคะ บอนสีกวนอิมอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ กวนอูนะคะ กวนอู กวนอูคือเป็น เทพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนควรมีไว้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ชื่อหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ลองหามาปลูกไว้นะคะเป็นสิริมงคลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอยากแนะนำนะคะ ก็ อีก ต้นหนึ่งนะคะสำหรับที่ควรปลูกมากๆก็คือ ต้นถุงเงินถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ดูสิคะเพิ่งได้มา เขาบอกว่าถ้ามีต้นนี้แล้วจะเป็นสิริมงคลมากเลยนะคะ มีตัวอื่นแล้วแต่ขาดตัวนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีถุงเก็บนะคะ ดูสิคะ เขาบอกว่าต้องมีถุงเงินถุงทองเก็บ เนี่ย มันยังบางบางอันก็มันยังเป็นถุงขาดอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ต้องเอาไม้เพื่อนๆดูว่า นี่ค่ะถุงเงินถุงทอง คือมันมีหลายตัวที่เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าขาดตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้คือ เป็นสิ่งที่ที่ดีมาก ต้นนี้เพิ่งได้มานะคะ เป็น พี่สาวเขาให้มาค่ะสองต้น ยังเล็กอยู่เลยนะคะเนี่ยเปลี่ยนดินสามรอบแล้วนะคะ ตอนเอามาก็ เขาต้นเล็กมาก เปลี่ยนดินไปถึงจะได้แตกยอดออกมาแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเอา ไป หามาปลูกกันนะคะก็ ทำแล้วจะรู้สึกดีมากเลยนะคะ เออแล้วกวักโพทองอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆลืมไป กวักโพทองต้นนี้ก็ลืมไม่ได้นะคะ คือชื่อก็เป็นสิริมงคลนะคะ มีถุงเงินถุงทองแล้วก็ต้องกวักมาด้วยค่ะลืมไปนะคะ นี่ ขาดไม่ได้นะคะต้นนี้กวักโพทอง กวักโพทองต้นนี้ปลูกต้นเดียวนี่แตกออกมาเต็มเลยนะคะเขาเรียกว่ากวักมาเยอะมาก เนี่ยค่ะกวักมาเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะ ยิ่งมาปลูกเยอะยิ่งแตกกอเยอะนะคะเพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะคะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและผู้อยู่อาศัยนะคะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ